ผมนศท.อชิตพล มหาโยชน์ เลขที่50 วันนี้จะมาแนะนำเรื่อง โครงการฝนหลวงครับ โครงการฝนหลวงพระราชดำริเพื่อพสกนิกร โครงการฝนหลวงเกิดขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อบรรเทาความแห้งแล้งและขาดแคลนน้ำในการเกษตร โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย จุดประสงค์หลักของโครงการคือการเหนี่ยวนำให้เกิดฝนเทียมเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในแหล่งน้ำต่างๆ ทั้งในช่วงฤดูแล้งและฤดูฝนที่ตกน้อย วิธีการทำฝนหลวงเกี่ยวข้องกับการนำสารเคมีขึ้นไปโปรยในอากาศโดยเครื่องบิน โดยสารเคมีเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นแกนกลางในการรวมตัวของไอน้ำในอากาศจนเกิดเป็นเมล็ดฝนลงมา